ใช่ละ ลูกหลานกูบ่มา
อยู่กับเข้าองค์
เราดีใจดีเพราะเราจะมาสร้างอยู่นี่
ดีใจ
บ่โอ้ขนคิงลุกเลยบัดนี้
จ้ะ แมนก็ตอนแรกก็ว่าบ่ได้มาสร้างหรอกจ้ะเพราะว่าที่เพิ่นมาแบบนี้แหละ
มาแบบนี้เลยเหรอ
เพิ่นมาแบบนี้เพิ่นก็ว่าอยากสร้างมาทำให้กูหน่อย
อืม อืม
ถ้าเนี่ย <coughs> หนูก็เลยคัดไว้4 ปีแหละว่าบ่สร้างดอกบ่อยากสร้างเลยว่าแบบนี้มันย้านกำลังเฮาบ่ไหวแล้วอีกอย่างหนึงมันก็ใช้จ่ายหลายแม่นบ่
จ้ะ แม่นค่ะ
เราก็เลยว่าสร้างให้กูแด่กูบ่เอาเงิน กูบ่เอาเงินพวกสูดอกกูสิเอาเงินลูกหลานกูสิเอา นี่ใจนิ่งใจยังแข็งแต่ล่ะ
เป็นยังครับ เพิ่นดีใจไหม
มาที่นี่เราก็เลยบอกว่า
อืม
เพิ่นดีใจไหม
กูนี่บ่เอาเงินพวกสูออกกูสิเอาเงินลูกหลานสายยานลูกหลานกูมาสร้างให้แด่แล้วว่าแบบนี้
อืม
บาดที่นี่พ่อก็เลยว่าเพิ่นเป็นพญานาคองค์ใหญ่เพิ่นเป็นของใหญ่เฮาย้านเฮาบ่สำเร็จแม่นบ่
ค่ะ
ก็เลยไปหาพระอาจารย์อยู่วัดสะบานสนวนพระอาจารย์อะไรนะ อาจารย์ป่องเหมือนกันพระอาจารย์ป่องว่าพระอาจารย์พวกหนูจะสร้างพญานาคเนี่ยอาจารย์ว่าจะสำเร็จไหมท่านก็เลยดูท่านก็มีญาณของท่านเหมือนกันท่านก็เลยว่าสำเร็จสร้างเลยสำเร็จแน่นอน
คุณบอกให้สัก10 นาที
เขา ลูกแก้วนั่นก็ได้มาจาก ไอ อยู่จังหวัดอุดรธานี
จากอุดรธานีนั้น
อืม
ไม่ใช่หาไม่ได้หาลูกแก้วตามอย่างนั้น
ปู่ก็ดีใจ
ผมไปดูแล้ว
จะเป็นลูกแก้วเนาะ
อันนี้เป็นลูกแก้วดวงตาย่าแต่ยังไม่ได้
เป็นลูกแก้วดวงตาย่า
อืม
ใส่แต่ดวงตาปู่ โอ้ยดวงใจปู่กับดวงตาแต่ว่าของย่ายัง
อ๋อ
ของยายังไม่ใส่
ไม่ได้ใส่
ค่ะ
อันนี้ดวงตา
คนดีใจ
จับดีๆนะปู่เดี๋ยวจะเอามาให้ดู เนี่ยตอนกลางวันจะเป็นอย่างนี้
อันนี้ดวงตาย่าบ่เนี่ย
ดวงตาย่า
ดวงใจย่า
ดวงใจย่า
อ๋อดวงใจย่า
ดวงใจย่าดวงใจย่าอ๋อ
เนี่ยพอตอนกลางคืนท่านก็จะออก
อ๋อ
มองไม่เห็นมันสะท้อนแสง
เนี่ยจะเป็นตอนกลางวันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เห็นไหม
ค่ะ
มันสะท้อนแสงครับ
มันต้องดูกลางคืน
สะท้อนแสง
อ๋อ
มองไม่ชัด
มองไม่ชัด
ออกเสียงเยอะเพราะว่า
อ๋อ
คนนี้เพิ่นจะสวดมนต์ เนี่ย
อาจารย์สวดมนต์ ขออนุญาต
ไม่ ได้ขอ ไม่ได้ขอเลขเนาะ
ไม่เคยขอเลขท่านหรอก
ไม่ได้ขอเลขหรือว่าคนอื่นเขาจุดนะเปล่าไม่รู้
อ๋อบ่เขาจุดได้ตัวไหนเนาะค่ะ
แต่ปู่ไม่ได้จุด
แต่ว่ามีวันนี้อยากจะปล่อยปลาก็เลยซื้อปลาช่อนเขาสองตัว ปลาช่อนสองตัวก็ตัวขนาดแขน
ตัวใหญ่อยู่
สองตัว ก็มีเป็นคู่หนึ่งก็เลยเป็นอย่างบุญนะเนาะ
คู่หนึ่ง
ค่ะ
ก็ไปเตียวเองนะเนาะ
ครับ
ป่า
ปลาก็แปล
นั่นไงนั่นไงที่ก็จุด
นี่ไงช่างเขาเขียน
ปลาก็
ธูป
ช่างเขียนแล้วเขาโชว์เลยปู่
ช่างเขาตีนะเพราะว่าตอนที่ทำพิธีช่างเขาตีช่างเขาบอกว่า
ตีแล้ว ใช่เนี่ย
อ๋อ
ช่างเขาบอกว่าจิ้งจกมันมาจับขาหนูน่ะเขาบอกช่างเขาตีตัวนี้ แต่อันนี้มันเป็นอะไรของแกไม่รู้ก็ไปเห็นมาจากไหนไม่รู้ช่าง
ก็นี่ไงกับทูบ
ทูบเสียงทาย
ที่แกจุดนั่นไง
เหรอ อ๋อทูบเหรอ
ที่แกจุดแกไอ้นั่นน่ะ
อืม
แต่ช่างเขาถูกบ่อยนะ
ช่างก็อยู่ตรงนี้เขาถูกบ่อยนะ
ช่างเขาอยู่ตรงนี้เขาทำเขาถูกบ่อยแต่เราไม่เคยถูก
ครับ
ค่ะ
ปู่ขออนุญาตโชว์ให้หน่อยได้ไหมครับตัวเลขขออนุญาตโชว์แล้วนี้พิษนะ
ถือได้ปู่ให้
ถือให้นี่หน่อยถือลูกหลาน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรหรอก
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
ให้ตาทางนู้นถือก็ได้จ้ะจะได้เห็นกล้องจ้ะ
ตาถือ
อ๋อนี่แหละ
เรือฮะ
เพราะว่าสององค์นี้สร้างวันที่14 กุมภาเป็นวันแห่งความรักนะครับ
ค่ะ
14 กุมภาพันธ์
ใครไม่สมหวังเรื่องความรักก็มาเถอะครับมาอธิษฐาน
สมหวังก็มา ขอ ขอความรักที่นี่ขอความรักที่นี่
มาขอ อ๋อ
ไหนไม่เวลาเสียนนี่มองไป
ค่ะ
แกจะยิ้มใส่กันนะ
เลยว่า ยิ้มเลย
ค่ะ
แต่ท่านจะยังหากัน
เป็นปูอะไรนะครับปูเมีย
ขนลุกเลยอะค่ะนี่
ครับ
แม่ย่ากับปูอะไรนะ
นู่นไปถ่ายตรงนู้นไปถ่าย
ต้องดู
ครับยังไม่
ตรงป้าย
อ๋อยัง
บอกไปดูเองครับ
ไปดูนะครับ
ไปดูป้าย
ไปดูที่
เพราะว่ายังไม่ได้
ไปดูป้ายไป
ป้าย
บวงสรวงเนาะ
ถ่ายป้าย
อยู่ในศาลา
ครับ
มีอะไรจะเชิญชวนนะครับวันที่10 25 เนาะ
อ๋อเชิญชวนตาเชิญชวน
เชิญชวนวันที่
อาจารย์อยู่วัดสะบานสนวนพระอาจารย์อะไรนะ อาจารย์ป่องเหมือนกันพระอาจารย์ป่องว่าพระอาจารย์พวกหนูจะสร้างพญานาคเนี่ยอาจารย์ว่าจะสำเร็จไหมท่านก็เลยดูท่านก็มีญาณของท่านเหมือนกันท่านก็เลยว่าสำเร็จสร้างเลยสำเร็จแน่นอน
เบาให้สัก10 นาที
เขาก็เลยให้เนี่ยคนนี้มาจุดธูปเสียงทายว่าจะสร้างตรงไหน ก็เลยมาจุดธูปเสียงทายพอจุดธูปเสียงทายปู่ก็เลยมา
อืม ปู่ก็เลยมา
ปู่ก็เลยว่าสำเร็จสำเร็จแน่นอนไอ้คนคนนี้แหละที่เป็นจากคนจะพาสร้างเป็นว่าจังซี่
อืมค่ะ
ก็เลยได้มาสร้างก็เลย พ่อแต่หูว่านั่นแหละก็เลยไปไหว้ปู่ศรีสุนโธเนาะ ไปไหว้ปู่ศรีสุนโธย่าศรีปทุมมาเพราะว่า
สวัสดีครับ
ตอนนั้นทั้งวัดเขาก็แบบว่าเสือครึ่งบ่เสือครึ่งอ่ะนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่า ก็เลยไปไหว้คำชะโนดเพิ่นน่ะไปจุดธูปขอปู่คำชะโนดไว้ว่า ทางบ้านน่ะมันสิมีคนบางคนก็เชื่อบางคนก็บ่เชื่อแต่ว่าอยากให้เขาดลจิตดลใจให้ทางวัดนี่เขาเปิดทางให้เพื่อที่จะสร้างภายใน3 วัน 7 วัน
ค่ะ
บัดนี้นี่พอเขาไปวันจันทร์หรือวันอังคารเขากลับมาวันอังคาร มาขายของอยู่ตลาดวันอังคารเพราะวันอาทิตย์เขาประชุมทั้งหมู่บ้านว่า เขาเปิดไฟเขียวให้สร้าง
ค่ะ
ก็เลยได้มาสร้าง
อืม
จ้ะได้มาสร้างที่นี่ก็เลยเอาผ้ามาจากกรุงเทพมาจากจังหวัดนนทบุรีเพื่อจะมาเปิดทำพิธีเปิดเพื่อจะสร้าง ทำวันที่เท่าไหร่ฮึ
วันที่14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก
วัน จากวันที่14 กุมภาพันธ์ทำ
เปิดเสียง
พิธีบอกกล่าวทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
อืม
บัดที่นี่พ่อมา พ่ออยู่ได้มาเดือนหนึ่งกูก็เลยว่าต้องสร้างปีนี้เพราะว่าปีนี้มันเป็นปีของพญานาค
ค่ะ
เป็นปีของ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ปีมะโรงเป็นงูใหญ่เป็นบ่เป็นปีของเพิ่นเราต้องสร้างก่อนสงกรานต์
อืม
บัดที่นี่ก็เลยเอาพิธียกเศียรเลยไปจ้างพราหมณ์มาเฮ็ดยกเศียรยกหยังเนาะตาเนาะ
วันที่14 กุมภาพันธ์ยกเสียง
14 กุมภาก็เลยยกเศียร พอยกเศียรเสร็จ
ไปหาพ่อใหญ่เนี่ยจะให้พาไปหาไอ้คนใส่แว่น
นี่นะ
ปูมา ปูองค์ลง
เดี๋ยวตัวหนึ่งนี่ล่ะ ก็จะค่อยจะดีใจหลายให้เว้าเพิ่นรู้แล้ว
คนดีใจนะลูกหลานมาดีด้วยจ้ะ
รู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วจะได้ยิน
จ้ะลูกหลานขออนุญาต
ให้
ถ่ายทำเด้อ
ขออนุญาตถ่าย
ถ่ายทำเด้อค่ะ
ปู่เด้อ
ทำอย่าว่า
ลูกหลานขออนุญาตเด้อค่ะ
แผ่บารมีด้วยจ้ะ
อืม
เออสาธุ ลูกหลานไม่ได้มาลบหลู่ดอก
ให้ไปหาไอ้
โอ้ยขนคิงลุก ขนลุกเนี่ย
เสียงละ นะครับก็ คนดีใจนะครับเนาะ
จ้ะ
อืม
ครับ
สายพญานาค
คนลุกเลยนะครับสายพญานาคแม้แต่เอดมินก็ขนลุกเหมือนกันนะครับ
อืมไม่เคยไม่ขนลุกเลย
เอดมินคนไทยก็ยังขนลุกเลย
<chuckles>
นะครับรถมีย่าน
อืม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็คือสายยานของปู่นะครับ เป็นปู่อะไรครับอยู่นี่ครับปู่
ปู่ที่สร้างนี่แหละค่ะปู่อะไรเนาะค่ะ
ศรีสุโธหรือปู่ ให้เลขบอกให้
เฮ้ย
เดี๋ยวจะบอกเอง
อ๋อ
มันจะบอก
ว่า
ให้มันไปถ่ายในป่า
ไปถ่ายใส่
ไปถ่ายในป้าย
ใช่
ป้าย
อ๋อป้ายอยู่ไหนล่ะตา
ใช่
ป้ายอยู่ข้างในเดี๋ยวเขาไปถ่ายป้ายเพราะว่าตอนนี้เราเอ่ยชื่อไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ทำพิธีเปิดท่าน
อ๋อ
ต้องทำพิธีเปิดก่อน
ค่ะ
เปิดนี่เปิดวันไหน
วันที่15พฤศจิกา
15 พฤศจิกา
15 พฤศจิกา
ทำพิธีอัญเชิญท่าน
บวงสรวงตอนเช้า 8:39 8:39 วันที่15 พฤศจิกา
ครับจะมีบวงสรวงใหญ่ที่เปิด
จุดเริ่มต้นเริ่มแรกนี่แกให้ไปหา คนแก่คนหนึ่งทางทิศ ใต้ ชายผมหงอก ใส่แว่นตา เขาจะเป็นคนดูแลงานให้มึงเองแกบอก ก็คือคุณลุง
อืมคุณลุง ค่ะคุณลุงเนาะ
แกบอก ไปทางทิศใต้
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าทางทิศใต้ เป็นใครมาจากไหน ผมก็ไม่รู้หรอกแกก็เลยให้ ไปหาก็ไปเจอแกไป2 ทุ่มกว่า พ่อใหญ่พูดต่อที่
ตานี่แต่ก่อนก็ ตรงนี้ สระตรงนี้ เป็นสระ สาธารณะที่สาธารณะ แล้วก็เป็นหนอง สาธารณะหนองผือ ตรงนี้นี่ชาวบ้านๆเขาก็จะเอาน้ำตรงนี้แหละ เอาไปรดพวกต้นไม้พวกหมากพวก มะพร้าวพวก เขาปลูกยาแถวนี้เขาปลูกยาแล้วก็มีที่นาตรงนี้แหละ ก็ พอดีบ้านว่านยังไม่มีวัด ก็มาคุยกันเรื่อง สร้างสำนักสงฆ์ตอนแรกก็หลังคาไอ้ ตึกหลังนี้แหละนี่อาคารหลังนี้นี่เป็นอาคารหลังนี้นี่ ก็จะทำเป็นศาลาอเนกประสงค์ใช้ประชุม ไปมาก็คุยกันเสร็จแล้วก็ได้เนี่ยตั้งแต่ปี 2539 39 เดือนพฤศจิกายน ทีนี้ก็ทำมาทำไปก็เป็นวัดก็ยังนี่แหละก็มาสร้างอุโบสถตรงนี้เป็นเรือ
สุพรรณหงส์
สุพรรณหงส์จำลอง
ค่ะ
สุวรรณหงส์จำลอง
สุพรรณหงส์จำลอง ตอนนั้นก็ไอ้คำขวัญของบ้านว่านตรงนี้เป็นบ้านว่าน บ้านว่าน ดีมีหนองผือ หรือชื่อทรัพยากรปูมอนเลี้ยงไหมตัวพระปูมอนปลูกไหมเลี้ยงไหมมี10ที่ไหมของชาวบ้านบ้านเขาเป็นภูมิปัญญา ไปมาก็ลูกหลานเขาก็เลยนี่แหละก็ได้ พากันสร้างวัด สร้างวัดมา
เนี่ยเอามาตั้งตรงนี้นะ
ตั้งแต่ปีนี้ก็มาอุโบสถเนี่ยก็ปี 2546 บางศิลาฤกษ์
ค่ะ
อ๋อ
ไปมาก็นี่แหละลูกหลานที่พูดให้ฟังนี่แหละว่าความเป็นมาที่
ค่ะ
สร้างไอ้พญานาคปู่พญานาคย่ามหานาคีนี่ เป็นมาอย่างไร
ค่ะ
นี่แหละตอนแรกนี่พ่อไม่มีความเชื่อเรื่องนี้
ไม่มีความเชื่อ
ไม่เคยคิดว่าจะได้สร้าง แล้วก็ไม่คิดว่าจะสร้าง พอไปหาตอนนั้นก็ มันก็ทำมาหลายปี20 กว่าปีสร้างวัดมา
ครับ
ตั้งแต่วัดเก่ามาเนี่ยก็รวมไปเป็น30 กว่า40 กว่า ก็ว่าจะหยุดแล้วจะไม่สร้างแล้วเพราะว่ามันเมื่อย
ค่ะ จ้ะ
ทั้งเลี้ยงหลานทั้งอะไรต่ออะไรมัน ไปมาเขาไปพูดให้ฟังว่าให้ดูให้หน่อย ลูกหลานบอกว่าถ้าไม่ ดูให้หมายถึงว่าไม่ได้ในส่วนที่เราจะมาดูแลในส่วนนี้
ค่ะ
ก็คงไม่มีใครดูแล
อืม
ไปมาแล้วก็มาคิดว่าไอ้ลูกหลานสองคนนี่เขา ตั้งแต่เคยรู้ประวัติเขามาเนี่ยเขาไม่เคยเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เคยโกหก
ค่ะ
ทำอะไรก็ทำจริง
ค่ะ
เพราะว่า ไปมาก็รับปากว่าเอ้า ถ้าจะทำจริงๆก็คืออย่าให้เป็นภาระแก่วัด ให้วัดหมายถึงว่าสร้างไว้แล้วก็ ไม่มีเงินแล้วก็ไม่ได้สร้างต่ออีกไม่เสร็จ
ค่ะ
ทางเจ้าว่าเนี่ยก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าถ้าทำนี่ก็
ต้องทำให้เสร็จ
ต้องทำให้เสร็จ
ค่ะ
ก็เลยรับปาก
อืม
ก็ตั้งแต่ยกเศียรมาวันที่14 กุมภามาเป็นต้นมาก็มาทำมาเรื่อยๆ ลูกหลานเขาก็มาดูแลมาอะไรต่างๆในสายนี้ก็มีคนที่เป็นเจ้าภาพร่วมมาเลย
9 เดือนจะเสร็จแล้ว
อืม
นี่
ทำ9 เดือน
มาถึงเดือน 9 เดือนก็
9 เดือนใช่ไหมคะเนี่ย?
9 เดือน
คง ก็กะว่าไอ้วันที่15วันสุดท้ายของกฐินนี่ ตอนเช้า15นี่8 โมงกว่า 8:39 ก็จะบวงสรวง บวงสรวงตอนเช้า บ่ายมาก็จะทอดกฐินกฐินทอดกฐิน แล้วลอยกระทง
ลอยกระทงตอนเย็น
วันสุดท้ายของกระทงเหมือนกันวันเพ็ญเดือน
อืม
ตอนเย็นก็จะมีพิธีรำถวายท่าน
12 รำถวายตรงนี้รำถวายตรงนี้ก็นี่แหละ
ค่ะ อืม
ก็ด้วยบุญบารมีของไอ้คนที่เป็นเจ้าภาพใหญ่
ค่ะ
ในส่วนที่เป็นประธาน
ปู่
ก็หาปัจจัยมาสร้างในส่วนนี้
ค่ะ
ก็หมดไปทั้งหมดก็ เกือบล้านเศษแล้วนะ
อืมค่ะ
ปัจจัยมายังไงครับที่ได้มาก็คือ
ปัจจัยมานี่ ทีนี้หนู
เป็นโชค
ก็
นี่แหละ
ลาภ
ปู่เนี่ย
ส่วน
แกไปขอสายยานลูกหลานคือว่า
นี่ปูไก่ นี่
อืม
อยู่ที่บ้านน่ะจะเปิดร้านขายอาหารทะเลอยู่หมู่บ้านบัวทองซอย
ค่ะ
โอ้
6/1แล้วก็พวกหนูก็จะตั้งต้นกฐิน
จ้ะ
แล้วก็คนที่มาเป็นลูกค้าแล้วก็ลูกหลานสายยานอะไรแหละเขาก็มาร่วม แล้วก็จะมีลูกค้าอีกคนนึงเขามาเป็นเจ้าภาพกฐินให้203,000แล้วก็จะมีลูกสาวอีก100,000แล้วก็จะมีพี่หญิงมาอีก200,000นอกนั้นก็เป็น
อืม
คนสายบุญนี่แหละทุกคนนี่แหละเข้ามาร่วมก็จะได้เงินมาเพื่อจะมาสร้างแต่ว่าตอนเนี้ยพวกหนูน่ะยืมเงินเขามาสร้างก่อน
ค่ะ ร่วม อืม
แต่ว่ารอเงินกฐินเสร็จถ้ารอกฐินเสร็จมันจะพ้นปีมะโรงใช่ไหมพี่ก็อยากให้สร้างปีของท่านก็เลยเอาเงิน
ค่ะ
เพื่อนๆยืมเพื่อนๆมาสร้างก่อน
อืม
แล้วกฐินเสร็จก็จะเอาเงินใช้หนี้เขา
ค่ะ
ก็เงินมีแต่เงินลูกหลานนี่แหละสายยานลูกหลานปู่แหละแกมาบอกบุญใครเขาก็มาร่วมกับแก
อืม
ถึงที่แกพูดไว้ว่ากูไม่เอาเงินมึงออกหรอกตอนแรกหนูก็คิดว่าจะเอาเงินเราออกเราจะไม่ไหวไง
ค่ะ
ก็เลยขัดปู่ว่าอย่าเพิ่งสร้าง ปู่แกเลยบอกว่าสร้างเลยสร้างเลยพอยกเศียรเสร็จเดี๋ยวกูจะหาลูกหลานกูมาสร้างเอง
อืม ค่ะ
ก็เลยยอมทำก็จริงๆแกก็หามาเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีเจ้าภาพคนหนึ่งคือพี่ขอเอ่ยชื่อเนาะอนุญาตนะตานะ
พี่ ใช่
พี่ตุ้ยกับพี่เหมียว
พี่ตุ้ย
อืม
เขาจะ อิฐหินปูนทรายหมดเขาจะส่งให้ตลอดเลย
เห็นปูนทราย
ค่ะ
เขาจะถามตาว่าหมดหรือยังเขาก็จะสั่งมาให้สั่งจากร้านอุปกรณ์ก่อสร้างมาให้
ค่ะ
เพื่อที่จะมาสร้างปูนั่นแหละ
อืมก็คือสายบุญอะเนาะค่ะเนาะ
จ้า
สายบุญ
ได้มาร่วมกันนะคะ
สายบุญด้วยกันถึงจะสำเร็จมาถึงทุก
นั่นแหละสายบุญนั่น
ทุกอย่างก็มาเองเลยใช่ไหม
วันเนี้ย
อืม
ครับ
ค่ะแล้วก็สีก็จะมี
ก็มาเอง
มาเอง
เจ้าภาพอีกคนนึงเขาให้สีมาอันนั้นเขาให้มา80,000เท่าไหร่นะตา
อืม ค่ะ
เป็นหมื่น
87,700
7,000เกือบ
นั่นแหละเกือบ 8,000 เกือบ 80,000นั่นแหละเกือบ
89,000
อืม
90,000 เขาให้มาทาเขาเป็นเจ้าภาพเขาเป็นคนจีน
80,000 เกื อบ 90,000
ค่ะ
มาจากประเทศจีน
ค่ะ
เพราะว่าปู่ไปบอกเขาเขาก็เลยมีจิต ที่เขาจะร่วมกับเราไงล่ะเขาก็เลยบริจาคมา
อืม ค่ะ
นั่นแหละก็ได้มาอย่างนี้แหละ
อืม
แล้ว